สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เรื่องเรื่องนิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับผมก็เข้าขอเล่าเรื่องหนีฉีกนรกตอนที่สองต่อเลยนะครับ แต่ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เจ้าของภาพนะครับซึ่งลงภาพป่ามหาดำลงใน YouTube เอาไว้นะครับซึ่งผมขอยืมมาอธิบายเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังนะครับขอขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ พวกเรากระจายกันออก อาศัยลำต้นไม้เป็นที่กำบังตัวของใครของมันแต่ไม่ห่างกันมากนัก ทุกคนประทับปืนเงยปากกระบอกปืนขึ้นไปบนยอดไม้ตามที่พระเมียบอกแต่เสียงเกลียวกราวของต้นไม้และยอดไม้หยุดการสั่นไหวลงไปแล้ว ตอนนี้มีเพียงใบไม้ บางใบที่หล่นพร่างพรูลงสู่พื้น อีกราวๆร่วมสิบนาทีที่พวกเรานั่งประทับปืนกันอยู่ในท่านั้นและนิ่ง จนกระทั่ง พระเมียค่อยๆลดปืนลง และค่อยๆลุกขึ้นยืนพร้อมกับบอกพวกเราเบาๆ มันไปแล้ว พวกเราทุกคนจึงยืนขึ้นแต่ในทันทีที่พวกเรา ลุกขึ้นยืนเสียงป่าแตกเสียงยอดไม้ หักไหลอย่างรุนแรงก็ดังอู้เข้ามา ตอนนั้นเองที่พวกเราเห็นอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกลุ่มควันคล้ายๆเมฆที่ใหญ่ขนาดนักมวยปั้มซูโม่มันรวมตัวกันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตลอยอยู่ในระดับยอดไม้มันมีสีน้ำตาลเทาดำมันไม่ใช่เมฆไม่ใช่หมอกไม่ใช่ควัน เพราะมันรวมตัวกันเป็นก้อน และลอยตัวทำท่าคล้ายจะพุ่งเข้ามาใส่พวกเรา พระเมียสั่งเบาๆถอยถอยมา พวกเราค่อยๆถอยอย่างระมัดระวังในไปในทางทิศที่เราจะไปนั่นคือบ้างปัดบ้าง ปางคามเขตชายแดนไทย แต่คุณพระช่วยเจ้าเมฆประหลาดนั่นมาลอยข้ามหัวพวกเราในระดับแนวยอดไม้และต่ำลงมาขวางหน้าปิดทางพวกเราแบบแมวต้อนหนู อะไรของมันวะจอสวยสะบดเบาๆอย่างหัวเสีย และในทันทีที่ยอสวยพูดออกมาเจ้าเมฆประหลาดนั่นก็ลอย ลงทำท่าจะพุ่งเข้ามาหาพวกเรา ไปไปที่ป่ามหาดดำนั่นพระเมียส่งเสียงแน่น และ ออกวิ่งนำไปทางดงมหาดดำนั่นทันที ที่อยู่ขึ้นที่มีขึ้นทึบเป็นดงอยู่ทางด้านซ้ายมือ พวกเราวิ่งตามหลังพระเมียไปติดๆโดยมีไอ้เมฆปีศาจนั่นลอยอยู่ในระดับเหนือหัวพวกเราไล่ติดตามมา ติดๆจนกระทั่งพวกเราทุกคนเข้ามานั่งหอบแฮกๆกันอยู่ในดงทึบของ อาณาเขตดงมหาดดำที่ยืนต้นขนาด ท่อนแขนและสูงเหนือหัวเราใบใบของต้นมหาดดำที่ขึ้นสอดประสานกันจนเหมือนร่มยักษ์ที่กางกั้น ทั่วบริเวณราวครึ่งสนามฟุตบอลภายใน จึงมืดครึ้มสลัวน่าแปลกที่พอเราเข้ามานั่งหลบกันอยู่ในป่ามหาดำเจ้าเมฆ หรือกลุ่มควันประหลาดนั่นก็หยุดการติดตามไม่ได้ตามพวกเราเข้ามาแต่ก็ยังคอยวนเวียนลอยไปเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำอยู่เช่นนั้นราวกับจะเฝ้าเราอยู่ที่ด้านนอกเหมือนแมวที่เฝ้าจับหนู ยอสวยนั่งคุกเข่าหอบหายใจ ถามพระเมียเสียงหอบหอบว่าพระเมีย บอกข้าหน่อย พวกเราหนีอะไร พระเมียตอบเสียงเบา แต่ก็ได้ยินกันชัดทุกคน โดยสายตาของเขายังมองออกไปที่ด้านนอก บอกเองตามตรงไอยอสวย ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน จะเดที่นั่งอยู่ใกล้ๆพระเมียถามเบาๆแต่ไม่ได้มองหน้าพระเมียว่า แล้วเราจะต้องนั่งกันอยู่แบบนี้เหรอ นั่นสิเราก็มีปืนมีระเบิด ก็ซัดมันไปให้กระจายไปเลยสิมันก็แค่ขู่เราและมันก็แค่ควัน และยังไม่ทันที่พระเมียจะพูดอะไรออกมา ยอสวยก็ลุกขึ้นยืน เขาขึ้นลำปืนอาก้าในมือดังแคกและโจรวิ่งออกไปในทันที โดยพระเมียตะโกนห้ามดังลั่นหยุดกลับมาไอ้ยอสวย ผมและพวกเราทุกคนต่างตะลึงและคิดไม่ถึงว่ายอสวยจะเกิดอาการกล้าบ้าบิ่นออกมาอย่างนั้นตอนที่พวกเราทุกคนลุกขึ้นยืนยอสวยก็พูดออกไปนอกเขตป่ามาดำแล้ว มาสิวะมาเลยมาแดกลูกปืนกูมา เสียงยอสวยตะโกนลั่นพร้อมกับ สาดกระสุนลูกปืนอาก้าออกไป สองชุดใหญ่ๆปาปังปาปังปาปัง ตอนที่พวกเราทุกคนวิ่งตามออกมาก็ทันพอที่จะเห็นภาพสยดสยองเต็มตาเจ้าเมฆหรือควันปีศาจนั่น ลอยพุ่งลงมาจากยอดไม้ราวกับมันจะรออากาศนั้นอยู่แล้วส่วนยอสวยก็วิ่งสวนและยิงไปด้วยอีกชุดใหญ่กลุ่มกระสุนพุ่งผ่านกลุ่มเมฆปีศาจนั้นไปอย่างไร้ประโยชน์ เห็นชัดตาว่ามันเหมือนผ่านอากาศธาตุ จะเดเป็นคนแรกที่วิ่งไปใกล้ตัว ยอสวยมากที่สุดพวกเราทุกคนต่างเห็นชัดกับตาว่าเมฆปีศาจก้อนนั้นพุ่งเข้าหุ้มตัว ของยอสวยจนมิดทั้งตัวพร้อมๆกับเสียงดังพรึบ หนักๆราวกับการสะบัดผ้าเปียกผืนใหญ่ พร้อมกับร่างของยอสวยที่ละลาย หายกลายเป็น ผงถ่านไปในทันทีนั้น ใช่แล้วครับร่างของยอสวยทั้งเสื้อผ้า ทั้งเป้ที่เขาสะพายอยู่ข้างหลังและทั้งปืนที่เขาถืออยู่ในมือต่างละลายกลายเป็นผงถ่านสีดำที่กระจายไปในอากาศในทันทีนั้น ไอ้ยอสวย เสียงพระเมียตะโกนอย่างตกใจและในวิธีต่อมานั่นเอง เจ้าก้อนเมฆมรณะก็พุ่งเข้าหาจเดที่อยู่ใกล้ที่สุดราวกับปีศาจกระหายเลือดเสียงจะคือตะโกนบอกจเดดังลั่นป่าหนีกลับมาไอ้จเด ผมเห็นจเดหมุนตัวกลับ วิ่งมาอย่างขาดสติ พร้อมกับพวกเราที่พุ่งตัวหมุนกลับ วิ่งเข้าหาป่ามาดำที่ เราคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วในยามนี้ พระเมียโจรเข้าไปในป่ามาดำเป็นคนแรกตามด้วยพุทธและผมและจะคือส่วนปองดานั้นเขาอยู่ในป่ามาดำตลอดไม่ได้ติดตามพวกเราออกมาแต่แรก ผมพุ่งตัวโจรเข้ามาในป่ามาดำอย่างสุดตัว และสุดชีวิตโดยไม่สนว่าตัวเองจะ พุ่งเข้าไปปะทะต้นหมาดดำหรือโดนก้อนหินหรือหนามอะไรก็ตามขอเอาตัวรอดไว้ก่อน จะคือที่โจรนำผมเข้ามาก่อนตะโกนลั่นหู ไอ้จะเดระวัง ผมกลับตัวลุกพรวด ขึ้นนั่งมองออกไปทันพอที่จะเห็นจะเดที่กำลังเข้ามาสะดุดขาหรือก้อนหินก็สุดจะเดาล้มคว่ำลงกับพื้นโดยมีเจ้าเมฆมรณะ ก้อนนั้นพุ่งเข้าตะครุบ ตัวของเขา ราวกับแมวตะครุบหนู ในเสี้ยววินาทีต่อมาเสียงดังพึบ สนั่นพร้อมๆกับร่างทั้งร่างของจะเดหนุ่มมูเซอร์ ก็ละลายกลายเป็นผงถ่าน ไปในทันทีนั้นผงถ่านบางส่วนยังกระจายเข้ามาถึงผมด้วยซ้ำ ไอ้จะเด จะคือตะโกนลั่นอย่างตกใจและเสียใจที่เห็นจะเดหนุ่มหมู่บ้านเดียวกันกับเขาตายลงกลายเป็นผงถ่านต่อหน้าต่อตาและขาดสติ จะวิ่งออกไปข้างนอกพระเมียตะโกนบอกผมดังลั่นวุฒจับตัวไอ้จะคือไว้ เพราะผมนั่งอยู่ใกล้สุดผมโผล่เข้ารวบเอวของจะคือเอาไว้ โดยกอดเขาแน่นแล้วกลิ้งกันล้มลงไป พุทธกับปองดาได้สติต่างเข้ามาช่วยกันจับร่างของ ที่ขาดสติของจะคือเอาไว้จนเขาหยุดดิ้นได้แต่นั่งร้องไห้โฮยังขาดสติพระเมียเข้ามาจับ ไหล่ของปองดาเขย่า มีสติไอ้จะคือออกไปมึงก็ตายเปล่ารักษาชีวิตรักษาตัวเอาไว้กลับไปบอกลูกบอกเมียไอ้จะเดจะดีกว่า จะคือที่ได้สติกลับมายังคงนั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่เบา ผมกับพุทธนั่งมองหน้ากัน อย่างไม่รู้จะทำอะไรต่อไปให้ดีไปกว่านั้น แค่ยกแรกของการปะทะกัน กับเจ้าก้อนปีศาจนั่น พวกเราก็เสียเพื่อนรักที่ร่วมเป็นร่วมตายกันไปในสองคนในทันที เราสู้อะไรมันไม่ได้เลยหนำซ้ำยังพากันมาติดอยู่ในป่ามหาดำ และที่ด้านนอกก็ยังมี เจ้าปีศาจนั่นเฝ้าเราอยู่ พระเมียเดินเข้ามาบีบไหล่พวกเราทุกคนอย่างปลอบใจผมพยักหน้าและบีบมือพระเมียเบาๆเช่นกัน อย่างเข้าใจ ผมเอนตัวนั่งพิงลำต้นมหาดำเหยียดขาเหยียดแข้งไปให้สุดอย่างให้สบายที่สุด ผมยกดูนาฬิกาข้อมือมันบ่งบอกเวลา บ่ายสองโมงครึ่ง เข้าไปแล้ว เรานั่งกันอยู่ในป่าหมาดดำมาแล้วขึ้นค่อนวัน โดยที่ทำไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่นั่งหายใจ ทิ้ง ในสมองคิดแต่หาทางออกไปข้างนอก แต่ไม่มีทางไหนที่จะนึกออกได้เลย เสียงปองดา ถาม พวกเราขึ้นเบาๆอย่างไม่เจาะจง นี่พวกเรา พวกเราเคยได้ยินเรื่องประหลาดตามแนวชายแดน กันมาบ้างหรือเปล่า ผมกับพุทธแม้แต่จะคือที่นั่งเงียบมานานยังเงยหน้าขึ้น มองอย่างสนใจในคำบอกของปองดา เรื่องประหลาดอะไรวะปองดา พุทธถามอย่างสนใจปองดามองหน้าพวกเราทุกคนก่อนที่จะบอกว่า ก็เรื่องปล้นหมู่บ้านตามแนวชายแดนนะสิ มันเกิดขึ้นปีละครั้งสองครั้ง บางทีก็ในเขตพม่า บางทีก็ในเขตไทย บางทีก็ในเขตกะเหรี่ยงหรือเขตเขมรหรือลาวก็เคย ถ้าเกิดขึ้นในพม่า ก็จะคิดกันว่าเป็นฝีมือของพวกกะเหรี่ยง แต่ถ้าเกิดขึ้นในเขตไทย หรือกะเหรี่ยงก็จะคิดกันว่าเป็นฝีมือของโจรพม่า แต่ไอ้ที่เหมือนเหมือนกันก็คือหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่หมูหมากาไก่ และคน มันเหมือนหมู่บ้านร้างที่เราไปกันมาเมื่อเช้านี่ยังไงล่ะ พุทธ ถูกละ ที่ผมจำได้ อย่างที่ปองดาพูดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พวกเราคางฮือกันออกมาเบาๆจนแทบจะพร้อมๆกัน พุทธพืชพุทธพูดพึมพำ ออกมาว่า ใช่แล้วที่พื้นนั่น พื้นที่หมู่บ้านที่เราไปกันผงถ่านที่กระจายกันเต็มลานบ้านนั่น มันเหมือนผงถ่าน มันเป็นผงถ่านพวกนี้เองผงถ่านที่เราเห็นที่มันเกิด กับจเดกับยอสวยไง พวกเราต่างกันนิ่งเงียบกันสักครู่หนึ่ง เสียงพระเมียก็บอกออกมาว่า พวกเรายังจำ ตอนที่เราไปเจอปางไม้ของพวกลักลอบตัดไม้ ทางเหนือนั้นได้ไหม พวกเราต่างคนหันไปมองพระเมีย ซึ่งขยับเข้ามาใกล้ๆพูดออกมา บอกทุกคน จำได้พระเมียคราวนั้นเราเจอแต่ปางของพวกมันแต่ไม่มีคนเหลืออยู่เลย ไอ้พวกไอ้พวกตัดไม้ก็คงโดนอย่างเราในวันนี้เหมือนกันนั่นแหละพระเมีย จะคือถามเบาๆพระเมียไม่ตอบแต่พยักหน้าช้าๆ ปองดาถามพระเมียเบาๆแต่ตรงใจทุกคน แต่ข้าแปลกใจนะพระเมีย ว่าไอ้เมฆนั่นทำไมถึงไม่ตามเข้ามาเล่นงานเราในดงมหาดำนี่ หรือว่าเป็นกลัวต้นมหาดำ พุทธถามพระเมียอย่างอยากรู้ พระเมียกวาดตาไปรอบๆดงมหาดำที่เรานั่งกันอยู่ก่อนตอบว่าข้าว่าข้างในป่ามหาดำนี่มันแคบและลำต้นของมหาดำก็อยู่ใกล้ชิดกัน ไม่เกินช่วงแขน มันเข้ามาตัวมันก็จะต้องกระจายออก ป่ามหาดำนี่เตี้ยและทึบพวกมันเล่นงานเราไม่ได้ถนัด ไม่เหมือนหมู่บ้านที่นั่นกว้างเหมือนข้างนอกนั่นกว้าง ถ้ามันเข้ามาในนี้มันจะต้องแตกตัวออกการแตกตัวของแตกตัวออกของมันข้าเชื่อว่า จะทำให้มันเล่นงานเราไม่ได้ พวกเราต่างพยักหน้าเข้าใจ และพวกเรา ก็เข้าใจดีว่า เราจะหาป่าทึบแบบต้นมหาดำนี้ ที่ด้านนอกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะป่าทั้งป่ายาวไปถึงบ้านปางคำนั้นปางคามนั้น เป็นป่าโป่งเสียส่วนมากเสียด้วย แล้วเราจะนั่งกันอยู่อย่างนี้หรือพ่อเมียเราจะไม่ทางไม่หาทางหนีออกไปหรือทำอะไรบางสักอย่างเลยเหรอ พระเมียยิ้มแค่นๆตบบ่าปองดาเบาๆได้ว่า นอน เอาแรงกันเถอะพวกเรา นี่ก็เย็นแล้ว หาหาอะไรรองท้องกินกันดีกว่า ข้าจะหาทางให้พวกเราเอง พระเมียบอกพวกเราก่อนเดิน ออกไปนั่งในที่ของแก พิงต้นมหาดำหลับตานิ่ง พวกเราเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ดีและเข้าใจ นิสัยน้ำใจของพระเมียที่เป็นผู้นำ แบกภาระอยู่รอดการอยู่รอดของกลุ่มตลอดมาละตลอดหลายปีที่ผ่านมา การตายของจเดและยอสวยพระเมียย่อมเสียใจ แต่การเป็นผู้นำซึ่งเขาจะต้องแบกรับภาระเอาไว้ และผมเชื่อว่า เขากั้นน้ำตาให้ตกใน เอาไว้ดีกว่าจะออกมาให้คนอื่นๆเห็น ซึ่งจะทำให้พวกเราขาดกำลังใจไปด้วย แดดลำสุดท้ายรับสันเขาลงไปนานแล้ว พาเอาบรรยากาศในป่าหมาดดำมืดสลัวลง พวกเรานั่งกันอยู่ในป่าหมาดดำท่ามกลางความมืด อย่างคุ้นชิน ผมดูนาฬิกาข้อมือมันบอกเวลาอีกครึ่งชั่วโมง จะหนึ่งทุ่ม ลมเย็นๆพัดมา จนรู้สึกหนาวและมีเสียงฟ้าร้องหึมหำมาแต่ไกล ไม่นานนักลมก็เริ่มพัดเข้ามาแรง จนใบของต้นมหาดดำเริ่มไหวสู้ซ่าพร้อมๆกับฟ้าแลบแปบปาบวูบวาบมาแต่ไกลให้เห็น ผมและพวกเราถอนใจ ทำใจว่ายังไงเสียคืนนี้ก็คงต้องนอนตากฝนกันแน่แล้ว แต่พระเมียที่นิ่งเงียบมานาน ก็บอกพวกเรา พร้อมเหมือนกับสั่งด้วยเสียงหนักแน่น พวกเราเอาเป้ขึ้นหลังเตรียมตัว อีกสักครู่เราจะออกไปกันแล้ว ผมและพวกเราทุกคนหูผึ่ง พุทธถามพระเมียอย่าง แปลกใจ แต่พระเมียไอ้เมฆนั่นมันเฝ้าเราอยู่ข้างนอกนั่น กลางคืนมันก็เล่นงานเราได้นะเหมือนกับที่หมู่บ้านนั่นไง แล้วจะออกไปได้ยังไง ในความมืดของป่าหมาดดำ ฟ้าที่แลบแปบปาบวูบวาบทำให้มองเห็นใบหน้าของพระเมียที่ยิ้มกว้าง และบอกพวกเราว่า นั่นไงล่ะสิ่งที่เราจะพาพวกเราออกไป จะคือเอาเป้ใส่หลังแต่ก็ยังถามพระเมียว่า แล้วยังไงพระเมีย พระเมียยิ้มแค่นๆบอกพวกเรา ปนกับเสียงลมและเสียงฝน ที่เริ่มโชยพัดมาถึง มีฝนก็มีลม มันเป็นกลุ่มควัน มันเป็นกลุ่มเมฆ แรงลมแรงฝนจะทำให้มันแตกตัวรวมตัวกันไม่ได้ นี่แหละโอกาสรอดของพวกเรา เร็วก็เถอะ อ่ะครับสวัสดีเพื่อนๆครับก็อ่ามันยาวนะฮะผมจะกะจะให้จบในในวันนี้ก็ไม่ไม่ทันนะฮะเพราะว่าอ่ามันเกินสิบห้านาทีแล้วซึ่งจะเกินการอัด อัดคลิปในคลิปคลิปหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ผมก็ขอจบแค่แค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้คงจบแน่นะครับผมก็ขอจะนำเรื่องหนีฉีกนรกให้จบไปในวันพรุ่งนี้นะครับนะครับอ่าในคลิปหน้านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ